ครับเพื่อนๆก็สวัสดีครับใครเข้ามาแล้วฝากเพื่อนๆนะกดไลค์กดติดตามนะครับช่อง ไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์ด้วยนะครับเพื่อนๆวันนี้เรามารับชมเป็นพระเหรียญเมืองกาญจน์นะเหรียญนี้แท้นะครับดูง่าย แล้วก็มีความละเอียดคมชัดมากๆนะเดี๋ยวผมมาตีกล้องให้ดูนะครับ เบื้องต้นเหรียญนี้เป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับเป็นเหรียญพระอาจารย์ประยูรนะวัดสี่กักราษฎร์บำรุงนะครับเมืองกาญจน์เลาขวัญนะ อ่าเบื้องต้นเนี่ยก็คือแบบนี้แท้แล้วแล้วพอผมลงเนี่ยลงกล้องตีกล้องไปเนี่ยเหรียญนี้คมจะจัดเลยนะเพื่อนๆอ่าตัวตัดตัวอะไรดียันหลังนี่อ่าเขาเรียกเพชรกับเลยว่ะ อ่ายันเพชรกับคล้ายๆยันของหลวง ปู่แพ้วนะ อ่ากำแพงแสนนะครับนครปฐมนะอ่าคล้ายมากยันนี้นะครับ อ่า โอเคเบื้องต้นเรามาพูดถึงเหรียญเหรียญนี้กันว่า ตามที่ผมบอกไปว่า คมคมอย่างไรอ่ะเรามาดูกัน แบบนี้คือความที่เป็นพระแท้นะครับเพื่อนๆอ่าผิวเขาจะแห้งแล้วก็มีความตึงแล้วดูเพื่อนๆโอ้โหพอส่องดูตาจบแล้วแท้แล้วนะแบบนี้โอ้โหคมจะจัดดูดิ อ่าเป็นเม็ดเลยเห็นไหม อ่า นี่ครับ อ่าความแห้งความตึงมีเห็นไหมครับคือด้วยความที่เป็นเนื้อทองฝาบาทด้วยเนี่ย อ่าเวลาเขาเก้าๆไปเนี่ยความแห้งๆเขาจะเป็นคล้ายๆสีเขียวเยี่ยวมานะครับ อ่าก็จะไม่ได้ทองอลามเหมือนกระไรทองนะสำหรับเนื้อทองฝาบาทนะครับหรือว่าเนื้อทองเหลืองนั่นแหละ อ่าแต่เบื้องต้นเนี่ยเพื่อนๆดูความขึ้นเป็นตัวหนังสือที่มีความลึกคมชัดนะ อ่าคือแบบนี้แบบ ตาเป้าเลยหยิบมาพอตีกล้องปั๊บแท้เลยนะใช่ไหม พระแท้ไม่ต้องมียาอะไรกันเยอะนะครับคือแท้เนี่ยเขาดูง่ายถ้าแบบไม่ได้ผ่านการใช้มาเห็นไหม คือคมมากอ่ะ เนี่ยเพื่อนๆดูสิ ว่าคมแบบ ใครซ่องก็ว่าแท้นะครับเวลาเรามาตีกล้องดูอย่างนี้แล้วโอ้โหแท้เลยนะแบบนี้อ่า เห็นไหมครับ นี่ครับแล้วความที่อ่าเป็นผิวเดิมๆด้วยแล้วเนี่ยอ่ายิ่งประสานงานกันเข้าไปใหญ่ยิ่งดูง่ายไปเลยนะครับ นะ เนี่ยความคมนะครับคือพระเหรียญเนี่ยเราพิจารณาความคมกันเป็นหลักนะแล้วเราค่อยพิจารณาจุดอื่นเป็นองค์ประกอบร่วมนะครับไม่ว่าจะเป็นข้างเหรียญอ่าไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติคือต้องคมก้อนอันดับแรกเพื่อนๆก็ศึกษาได้เลยนะครับอ่ะ เรามาพูดถึงด้านหลังกันบ้างอพอด้านหลังพอเราตีกล้องไปนะครับ เพื่อนๆจะเห็นเลยว่ายันเนี่ยมันขึ้นแบบเด้งมาเลยอ่าเด้งมาแบบ เด้งเลยแล้วมีคีบปิ้นเห็นไหมตัด นะครับคีบปิ้นเขาด้านหลังนะตัดจากด้านหน้ามานะครับ อ่าก็เป็นธรรมชาติดี นะผิวแห้งๆนะครับ นะ นะตัวยันต่างๆเนี่ยคมมาก อ่าสวยสมบูรณ์นะเหรียญนี้นะครับ เมืองกาญนะเหรียญนี้ผมก็เพิ่งจะได้มาเหรียญแรกแล้ว อ่าก็ไม่ทราบนะว่าปัจจุบันมีการเล่นหากันหรือเปล่ามีประสบการณ์ไหมนะเพื่อนๆก็ถ้า ศึกษาอยู่หรือว่าเล่นสายนี้อยู่ก็ร่วมคอมเมนต์มาได้นะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นพายุใหม่นะถ้าผมเดานะครับก็น่าจะเป็นยุคประมาณปีสามฟ้าขึ้นมานะก็ไม่เก่ามากนักนะครับแต่ว่าการที่แกะแบบนี้นะแท้ดูง่ายเราก็นำมาศึกษากันได้อ่า ถึงว่าจะเล่นหรือไม่เล่นอันนี้เราไม่รู้อ่าไม่ทราบนะอ่า แต่ว่าแกะสวยแบบนี้ โอ้ เก็บได้แล้วก็นำมาส่องเนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มความรู้เราอ่าว่าแบบนี้พาแท้ดูง่ายจริงๆนะครับ อ่าแล้วก็สวยสมบูรณ์มากๆนะเหรียญอ่ารุ่นนี้นะครับแบบนี้ อ่า คือสิบคะแนนเต็มเลยนะการแกะความลึกคมชัดนะครับคือศึกษาได้เลยนะ อ่าถ้าเพื่อนๆมีอยู่ก็ลองนำมาเทียบแล้วก็ส่องกันดูอ่ามีสองเหรียญผมส่องให้เพื่อนๆดูเหรียญหนึ่งเพื่อนๆมีเหรียญหนึ่งก็จะเป็นการดีมากนะครับโอเคเพื่อนๆวันนี้สวัสดีครับ